อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าเคยสงสัยหรือไม่ เหตุใด เสียงเพลง จึงมีอิทธิพลต่อหัวใจของเจ้านัก เหตุใด บางท่วงทำนองทำให้เจ้าสุขล้นฟ้า และเหตุใด บางบทเพลง จึงทำให้เจ้า จมดิ่งสู่ความทุกข์ระทม จงฟังเถิดที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่า เสียง โดยธรรมชาติของมัน มันเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก เมื่อหูของเจ้า โสตไปกระทบกับเสียง สัททะ การรับรู้ก็พลันเกิดขึ้น แต่จงดูให้ดีเถิด เสียงที่ไพเราะที่สุดนั้น มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วมันก็ต้องดับไป มันเปรียบเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านไม่เคยหยุดนิ่ง และเพราะมันไม่เที่ยงนี่เอง เราตถาคตจึงกล่าวว่า สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เจ้าทุกข์ไม่ใช่เพราะเสียง เจ้าทุกข์เพราะความอยาก คือตัณหา ที่มันเกิดขึ้นในใจของเจ้า เจ้าอยากที่จะยึดมันไว้ อยากให้มันคงอยู่ตลอดไป เสียงเพลง มันจึงเปรียบเสมือนเหยื่อล่อ ที่อาบไว้ด้วยความไพเราะ เมื่อเจ้ากลืนมันเข้าไป ด้วยความกำหนัด ด้วยความเพลิดเพลิน เจ้าก็กำลังกลืนเบ็ดแห่งมารเข้าไปโดยไม่รู้ตัว หากเจ้าปรารถนาที่จะเห็นธรรม อันซ่อนอยู่ในเสียงเหล่านี้ จงกดติดตามเพื่อเรียนรู้ที่จะฟังโดยไม่กลืนเบ็ด เมื่อเพลงจบ เมื่อเสียงนั้นแปรปรวนและดับไป เบ็ดที่เจ้ากลืนไว้ มันก็จะกระตุก ดึงรั้งหัวใจของเจ้า เจ้าจึงอยู่เป็นทุกข์ ดังนั้น เจ้าไม่ต้องหนีเสียง แต่จงรู้ทัน รู้ทันความอยาก ที่วิ่งเข้าไปจะคว้ามันไว้ เมื่อเจ้ารู้ทัน เจ้าก็จะไม่ใช่ปลาที่น่าสงสารที่ต้องติดเบ็ด แต่เจ้า จะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้นั่งมองสายน้ำแห่งเสียงไหลผ่านไป อย่างสงบ